วิธีเลือกผู้ชายที่คุณจะรักเป็นคนสุดท้าย ข้อ 1 ความรักแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยอยากจะเลือกใครสักคนเนี่ยเป็นคู่ชีวิตและคนคนนั้นต้องเป็นคนสุดท้ายของคุณด้วย คุณต้องเลือกจากความรักนะคะ นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกรักเขาและเขาก็รักคุณด้วย เมื่อเขารักคุณและคุณก็รักเขานะคะ ความรักสามารถที่จะขับเคลื่อนแล้วก็รักกันได้อย่างยาวนานแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรักแต่ฝ่ายหนึ่งไม่รักนะคะ อย่างเช่น คุณรักเขาแต่เพียงฝ่ายเดียว เขาไม่รักคุณนะคะ เมื่อนั้นแหละความรักไม่สามารถไปรอดแน่นอน ดังนั้นแล้วเราต้องเลือกคนที่เขารักเราและเราก็รักเขาเช่นเดียวกัน และนั่นแหละผู้ชายคนนั้นจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 2 เป็นคนที่รู้ใจ ถ้าเกิดว่าสาวๆนะคะ อยากจะเลือกผู้ชายแบบว่าเอ้ยเลือกครั้งเดียวเลยแล้วเป็นครั้งสุดท้ายเลยเนี่ย คุณต้องเลือกคนที่เขารู้ใจคุณนะคะ อย่างเช่น ตอนแรกเนี่ยคุณคบกันเนี่ย คุณก็อาจจะคบแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ เรียนรู้นิสัยใจคอกันไปก่อน แล้วคุณสังเกตว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้เนี่ยเขารู้ใจคุณหรือเปล่าว่าคุณชอบกินอะไร คุณไม่ชอบกินอะไร คุณชอบไปสถานที่ไหน คุณไม่ชอบไปสถานที่ไหน ถ้าคุณสังเกตว่าเขารู้ใจคุณเนี่ยหมดทุกอย่าง แสดงว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาให้ความสำคัญกับคุณเป็นอย่างมาก อะไรที่คุณชอบ อะไรที่คุณไม่ชอบ เขาจะจำ เขาจะใส่ใจ แล้วก็จดไว้ใน memory ของเขา ในบันทึกของเขาว่า เอ้ย นี่แหละ ผู้หญิงคนนี้ชอบสิ่งนี้ ไม่ชอบสิ่งนี้นะคะ เขาใส่ใจแล้วก็สนใจในสิ่งที่คุณชอบและไม่ชอบนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าคุณเลือกคนที่เขาเนี่ยเป็นคนที่รู้ใจคุณเนี่ย คุณเลือกไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าผู้ชายคนนี้คุณจะสามารถฝากชีวิตไว้ได้นั่นเองค่ะ ข้อ 3 คนที่ให้ความสำคัญกับคุณ ถ้าเกิดว่าสาวๆอยากจะเลือกผู้ชายที่แบบไม่ผิดคนนี้ใช่เลยเป็นคนสุดท้ายนะคะ คุณต้องเลือกคนที่เขาให้ความสำคัญกับคุณ คุณเป็นคนสำคัญอันดับต้นๆสำหรับเขานะคะ อย่างเช่นจำวันเกิดคุณได้ จำว่า คุณเนี่ยแบบแพ้อะไร คุณไม่ชอบอาหารอะไรนะคะ เขาให้ความสำคัญกับคุณเป็นอย่างมาก อย่างเช่น วันสำคัญอะไรเนี่ย เขาจะต้องรีบมาหาคุณก่อนเป็นคนแรกนะคะ แล้วก็พาคุณเนี่ยไปหาครอบครัวเขาไปกินข้าวด้วยกัน เขาให้ความสำคัญกับคุณอย่างเปิดเผย ผู้ชายแบบนี้นะคะ เป็นผู้ชายที่รักจริงๆ ถ้าสาวๆเลือกผู้ชายแบบนี้เป็นแฟนรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าสาวๆเนี่ยจะสามารถที่จะฝากหัวใจไว้กับผู้ชายแบบนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อ 4 คนที่มองคุณสวยและดูดีตลอด ข้อนี้แบบว่าน่ารักมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยเลือกผู้ชายที่เขาเนี่ยชมคุณว่าเฮ้ยเธอน่ารักจังเลย เธอสวยจังเลย เธอดูดีจังเลย แม้กระทั่งนะคะ ตอนที่คุณเนี่ยเพิ่งตื่นนอนไม่ได้แต่งหน้างัวเงียมีขี้ตาอะไรเนี่ย เขาก็ยังชมว่าคุณสวย ผู้ชายแบบนี้นะคะ เขารักในแบบที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้า หรือว่าไม่แต่งตัว เขาก็รักคุณ เขามองคุณเนี่ยแบบเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลกของเขา ดังนั้นแล้ว ให้สาวๆจำไว้นะคะว่าจงเลือกผู้ชายที่ ไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตาม ไม่ว่าวันนั้นน่ะจะเป็นวันที่คุณไม่แต่งตัวหรือว่าคุณอาจจะอ้วนขึ้นหรือว่าผอมลงเขาก็ยังรักคุณนะคะ ผู้ชายคนนี้จะเป็นผู้ชายคนสุดท้ายที่คุณจะสามารถฝากชีวิตไว้ได้นั่นเองค่ะ ข้อ 5 คนที่ไม่พยายามเปลี่ยนคุณ ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยจะเลือกใครสักคนมาเป็นแฟนนะคะ คนคนนั้นต้องรักในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นยังไงก็ตาม คุณอาจจะมีมุมเล็กๆที่คุณแบบว่า เหวี่ยงน้อยๆนะคะ เป็นคนที่แบบขี้อ้อน เป็นคนที่งอนเอาแต่ใจเล็กๆเนี่ย แต่เขาก็ยังสามารถที่จะรับข้อเสียของคุณได้ เขาไม่พยายามเปลี่ยนแปลงคุณเลยนะคะ เขารักในแบบที่คุณเป็น ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่แบบว่าอวบๆหน่อย เขาก็ยังรักคุณ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ผิวแทนหน่อย เขาก็รักคุณ เขารักในตัวตนของคุณ โดยที่ไม่พยายามเปลี่ยนคุณเลย นี่แหละคือผู้ชายที่คุณจะสามารถฝากหัวใจไว้ได้ แต่ถ้าผู้ชายที่ต้องการที่จะเปลี่ยนคุณเนี่ย เธอทำแบบนั้นสิ เธอทำไมไม่ทำแบบนี้ ทำไมไม่ทำแบบนี้ ไม่แต่งตัวแบบนี้ ไม่ทำแบบนี้แหละ แสดงว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักคุณอย่างแท้จริงนะคะ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงคุณให้เป็นแบบ อย่างที่เขาเนี่ยต้องการนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ต้องการที่จะมีอำนาจเหนือคุณนั่นเอง ไม่ได้รักในตัวตนที่แท้จริงของคุณนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือนะคะ 5 ข้อที่สาวๆเนี่ยต้องรู้ไว้นะคะ เพื่อที่คุณเนี่ยจะได้เลือกผู้ชายเป็นคนสุดท้ายในชีวิตของคุณ โดยที่คุณเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลองเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ